สวัสดีจ้าเพื่อนๆที่รักจ้า เพื่อนๆชาว YouTube ทุกบ้าน วันนี้นะเพื่อนๆ เข้าสวนมาดูผลผลิต <laughs> ผลผลิตคือดอกไม้ปลูกไว้เมื่อ 3 ปีนะเพื่อนๆ 3 ปีจ้า 3 ปี 3 ปีได้ก็ยังดีนะ แต่ไม่รู้ต้นอะไรเขาให้มา เอาไม่พูดเยอะนะจ้า จริงๆ คือดอกไม้มันเป็นส่วนประกอบในการที่เราทำเกษตรได้ก็อยากจะมีกับเพื่อนบ้าง แดดเพียงเพียง จะพาเพื่อนๆไปดูนะคะ เพื่อนๆวันก่อนนะคะ วันก่อนน่ะ คือปลูกทุเรียนทาบทุเรียนนะคะนะ ในสวนเนี้ยทาบทุเรียนซื้อทุเรียนมา3ต้นต้นละ70 บาท แล้วก็ทาบทุเรียนปลูกมิตรไว้เมื่อปีก่อนโน้นปลูกมิตรไว้แล้วก็เอาทุเรียนเหมาสังคิง แล้วก็ทุเรียนก้านยาว2ต้นทาบไปในต้นเดียวกัน ปรากฏว่าก้านยาวอ่ะมันนอนน็อกเรียบร้อยไปแล้วนะคะ แล้วก็เลยตัดต้นก้านยาวมาปลูกใส่จะทำเป็นซุ้ง แล้วทีเนี้ยปลูกเสร็จแล้ว ไม่ได้ถ่ายคลิปเพื่อน แล้วก็วันนี้ก็เลยจะนำเพื่อนไปดูตอนที่ปลูก เอามาปลูกแล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ปุ๋ยเร่งต้นมันเพื่อจะเอาต้นทุเรียนที่วันก่อนตัดรากมันแล้วก็เปลี่ยนถุงมันเกิดโตแล้วจะเอาไปทาบต่อไปต่อยอดอีกต้นที่ทุเรียนปลูกมิตรในต้นกล้วยเมื่อปีที่แล้วเหมือนกันปลูกไว้ในต้นกล้วยทีนี้มันก็โต แต่ก็อยากจะเปลี่ยนยอดมันเป็นทุเรียนดีเอาไปเลยเพื่อนๆไปติดตามรับชมในทุเรียนที่มันไม่รอดมันเป็นทุเรียนที่ปลูกไปแล้วเนาะทาบไปแล้วนะยืนอยู่ในต้นดอกไม้นี่ก็หันมาตรงนี้แล้วค่ะนี่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เอามาทำเป็นซุ้งตรงนี้จ้ะซุ้งนี่ไง เอามาทำเป็นซุ้งตรงนี้ <laughs> มันก็คือเหมือนตรงนี้เราจะทำเป็นซุ้งเหมือนอนาคตนะคะอนาคตว่าตรงนี้มันจะเป็นซุ้งที่เราจะทำเหมือนกันแดดกันฝนกันทุกอย่างที่เราเป็นร่มเงาให้เราหลบได้นะตอนนี้มันแดดใช่ไหมคะแล้วต้นดอกไม้ก็คือปลูกเพื่อให้มันเป็นร่มระหว่างตรงนี้มันถ้าเกิดต้นมันใหญ่มันก็จะเป็นร่ม แล้วก็ทุเรียนย้ายมาตรงเนี้ยที่นั่งตรงนี้เวลาเหนื่อยๆกลับมานั่งตรงนี้แล้วก็ย้ายทุเรียนมาปลูกจากทุเรียนที่ว่าทาบแล้วมันไม่ติดอีกต้นหนึ่งมันมีโอกาสติดและอีกต้นหนึ่งมันไม่มีโอกาสติดก็เลยเอามาให้เพื่อนดูไปเลยไปดูจากเพื่อนๆนั่นแน่เพื่อนๆเนี่ยเอามาทำเป็นซุ้งปลูกเมื่อตะคู่นี้สักคู่นี้แหละค่ะเนาะก็ปลูกใส่เข่งลองดูนะฮะนั่นแน่นั่นแน่นี่ต้นนี้มันเป็นทุเรียน ก้านยาวมันยังไม่เป็นไรไป มันยังเหมือนกับแตกอยู่นะ แต่ว่า ไอตัวที่ทาบไปมันเฉาๆเนาะไม่ได้ถ่ายรูปไว้เมื่อกี้มันเฉาๆตรงนี้ก็เลยตัดมันเสีย ตัดมันแล้วก็อันนี้เอามา ปลูกใส่เข่งแล้วก็ทำสแลมเมื่อสักครู่นี้ทำสแลมเสร็จแล้ว แล้วก็ตรงนี้ ถ้าเกิดสมมติว่าทุเรียนติดมันเป็นร่มตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งเล่นเนาะ ระหว่างที่ตรงนี้นั่งเล่นตรงนี้ คือทุเรียนมันก็บอกแล้วว่ามันมีราคามันแพงใช่ไหม วันข้างหน้าถ้าทุเรียนมันเป็นก็จะได้ หนึ่งนั่งเฝ้าเพราะทุเรียนแพงไง แล้วก็เลยทำเป็นซุ้งนั่งตรงนี้ แล้วก็จะเอาทุเรียนต้นที่มันไม่ติดจากที่ทาบไปวันก่อนเอามาปลูกตรงนี้เป็นไงคะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาไปดูที่รอยตัดเนาะเพราะว่าเพิ่งตัดมาแล้วก็ มาปลูกเลย ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าแบตเตอรี่มันหมดเมื่อกี้ ไปเลยจ้าไปติดตามรับชม เจอสาเหตุแล้วนะคะ เจอสาเหตุว่าทำไมมันน็อกตายก็คือเห็นว่าตรงนี้ใบมันเหลือง ไม่ใช่มันเหลืองแล้วมันแห้งกรอบไป ก็เลยตัดยอดมันเมื่อกี้ตัดจากตรงนี้ตัดไป ตัดตรงนี้ค่ะ ที่เอาไปปลูกเมื่อคู่นี้นะคะเนี่ยที่ตัดจากตรงนี้รอด ก็เลยได้ตัดออกไปปลูกซะตัดตรงนี้ทิ้งไว้ ตัวที่เราทาบติดกันตรงนี้ แต่ตัวนี้จากเพื่อนๆนี่มันแตกเขียวชอุ่มอยู่เนี่ยนี่รอลุ้นต่อไปวันข้างหน้าเหลือต้นหนึ่งก็ไม่เป็นไร เพราะว่าการลองผิดลองถูกเราก็ต้องลองมั่งไม่ลองเราก็ไม่รู้แต่ต้นนี้มีสิทธิ์เพราะว่ามันแตกแล้วไง มันแตกแล้วก็ พูดก็พูดเดี๋ยวจะเอาเชือกมัดไว้ตรงนี้ มัดเพื่อไม่ให้มันเยเพื่อไม่ให้มันเอ็นแบบนี้มัดตั้งขึ้นไปเลย เดี๋ยวค่อยจะเอาเชือกฟางผูก กล้องค่ะกล้องก็ไม่ได้มา แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนๆลมแรงค่ะเพื่อนๆลมแรงลมพัด เนี่ยเห็นเลยน่าจะเป็นลมพัดอีกส่วนหนึ่ง ก็จะผูกไว้เนี่ยผูก เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะก็จะผูกไว้ตรงนี้เลยลมมันพัด นี่ ผูกไว้ตรงนี้ก่อน นะขากล้องก็ไม่พาแป๊บหนึ่งผูกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตั้งกล้อง ผูกก่อนเพื่อน นี่ค่ะกล้องมาเนี่ยผูกข้างเดียวก็จะประมาณนี้นะ นี่ผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อนมาเห็นลมพัดลมเพ ลมพัดไปพัดมามันก็สะเทือนก็ต้องผูกไว้เหลือต้นหนึ่ง นะคะ วันนี้ก็อัปเดตให้เพื่อนๆดูก็พอดีมาเจอลมพัด ต้องผูกไว้ก่อน นี่แน่ ผูกไว้ก่อนจ้า ที่รอดนี่คือเหมาซังคิงเนาะ ไอ้กิ่งตัวนั้นก็แตกยอดเหมือนกัน โอเคค่ะเดี๋ยวจะพาไปใส่ปุ๋ยต่อเนี่ยค่ะเพื่อนๆอีกต้นหนึ่งหลังจาก ทาบต้นน้น แล้วก็วันก่อนน่ะคือ ทุเรียนที่ ตัดยอดออก แล้วก็เอาตัดรากออกแล้วก็ทาบไว้ในต้นมัน บังเอิญว่าต้นมันสวยงามแล้ว เราก็จะนำมาทาบต้นนี้ ต้นนี้ปลูกในต้นกล้วยเหมือนกัน วันนี้จะใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆ ก่อนจะใส่ปุ๋ยเราก็จะมาเอาพวกใบตองออกก่อน
มาลงมือตัดเลยจ้ะเพื่อนๆ ตัดใบตอง ที่มันห้อยลงแหลงลงแหลงตรงนี้ตัดเตียนออกไปให้หมดเพื่อให้ต้นทุเรียนได้รับแสงแดดเพื่อให้ มัน ได้วิตามิน วิตามินซีวิตามินเออะไรก็ว่าไป เพื่อให้มันเติบโต ต้นมัน อาจจะได้โตขึ้น รากมันไม่ต้องห่วง รากของเขาเกิด เราปลูกมิดมันก็จะเกิดแบบธรรมชาติ รากเขาลงไปลึกแล้ว ต้นกล้วยตรงนี้ไม่สามารถที่จะทำลายรากของเขา
แรงมากอ่ะเพื่อนๆ หลังจากเราตัดต้นกล้วยเสร็จ เราก็ตัดต้นใหญ่มันออกด้วย นี่ วันหลังมันย่อยสลายก็จะกลายเป็นปุ๋ย แล้วมาดูรากทุเรียนต้นนี้นะ ที่เมื่อกี้ ตัดออกไป เนี่ยต้นกล้วยมันอยู่หว่างนี้ ระหว่างนี้เนาะ ลูกกล้วยนะ ลูกกล้วยเนี่ย เราก็ เอามีดเฉือนออกมาก็ได้ทำปุ๋ย ทีนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยตรงนี้ห่างๆหน่อย นะคะ ทีนี้รากของต้นทุเรียนต้นเนี้ย ต้นกล้วย ไม่สามารถทำลายได้นะ จริงๆอ่ะ ถ้าเราปลูก ทุเรียนเลยปลูกใกล้ต้นกล้วยเนี่ย ไม่รอด เราพูดได้เลยนะว่าแทบจะไม่รอด เพราะว่าต้นกล้วยเนี่ยเขามีฤทธิ์เดช ทำลายได้ทุกอย่างเลยนะเขาเหมือน ตัวทำลายต้นไม้อื่นเลยนะ ต้นกล้วยนะ แต่ว่าเนี่ยปลูกห่างๆไม่เป็นไร แล้วก็นี่ก็เอาปุ๋ยมา เนี่ยเอาปุ๋ยมาก็จะเอา หน่อยๆใส่ลงไปปุ๋ยนี่ ใส่ลงไปหน่อยนึงใส่เยอะเนาะใส่นี่ปุ๋ยเร่งต้นนะ นี่ปุ๋ยเร่งต้นแล้วก็จะใส่ลงไปปุ๋ยหน่อยนึงแล้วก็ถ้าเป็นไป สัก เดี๋ยวค่อยมาอัดคลิปอีกทีหนึ่งถ้าเป็นไปได้ก็สักอีก2 อาทิตย์3 อาทิตย์หลังจากใส่ปุ๋ยเนี่ย สักเดือนนะเอาว่าสักเดือนนะ นี่ใส่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เขาก็จะได้กินของเขาเองแหละใส่ห่างๆเราก็จะ มาอัปเดตให้เพื่อนดูว่าเราจะเอาต้นนั้นนะมาทาบ เราก็จะทาบอยู่ประมาณนี้ เปลี่ยนยอดพูดง่ายๆนะเราจะเปลี่ยนยอดเรามีประสบการณ์ในการเปลี่ยนติดไปต้นหนึ่งแล้วก็ต้นเนี้ย เราก็เป็นทุเรียนบ้านเนาะเราก็หวังว่าจะเปลี่ยนยอดมันให้มันแบบ ได้ทุเรียนพันธุ์ดีอะเนาะประมาณนี้นะ คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปดูต้นที่เราจะทาบแล้วก็ ว่ามันสวยไหม เดือนหน้านี่เราจะทาบไปใส่ปุ๋ยด้วยนะคะ ใส่ปุ๋ยด้วยไปเลยนะคะ ติดตามรับชมต่อไป นี่มาถึงตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆ มาถึงตรงนี้เราก็จะเริ่มใส่ปุ๋ย ต้นที่ว่าเรา ตัดรากแล้วก็เปลี่ยนถุงใหม่ เพื่อจะเอายอดที่มันแตกออกมาไปทาบกับต้นกล้วยต้นเมื่อสักครู่นะคะ เดี๋ยวรอสักอีกประมาณสักเดือนหนึ่งวันนี้มาใส่ปุ๋ยแล้วก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วก็ต้นนี้ปลูกใส่เข่งเมื่อปีที่แล้วมันไม่โต แต่ก็จะใส่ปุ๋ยมันไว้ก่อน ไม่ทำอะไรมันก่อนตัวนี้เป็นการปลูกทดลองนะ มันเป็นการปลูกทดลองเรียนรู้ไป แต่ว่าจะใส่ปุ๋ยมันนิดๆนะเพื่อเร่งต้นมัน ใส่ปุ๋ยมันหน่อยค่ะ ใส่นิดหน่อยจ้ะเพื่อนๆ ใส่นิดนึงกอยคำมือเนี่ย อันนี้เราก็ปลูกไว้ในต้นในข้างโอ่งเดี๋ยวจะให้ดูต้นนี้ค่ะ ต้นที่เราบอกมันอยู่ตรงนี้เองนี่ ข้างโอ่งเดี๋ยวนะ นี่ ต้นนี้ นี่ค่ะ ต้นนี้ค่ะ ต้นนี้ที่เปลี่ยนถุงดำตัดยอดตัดรากเปลี่ยนถุงดำแล้วก็ทีนี้มันแตกสวยแล้วเนี่ย แตกสวยแล้วแต่ว่ามันปลูกสองต้นเนาะต้นหนึ่งมันไม่รอดจ้ะเพื่อนๆมันไม่รอดก็ไม่เป็นไร ก็ปลูกมิดมันไว้ตรงนี้ มิดมันก็ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรอีกนะมันก็มีได้มั่งเสียมั่งเนาะการทำเกษตร มันไม่ได้ทั้งหมดหรอกเชื่อเหอะบางทีเราใส่น้ำมากเกินไปเขาก็เน่าเห็นไหมนี่ใส่น้ำมากเกินไปก็เน่า ทีนี้ก็ จะเอา ปุ๋ยใส่ตัวนี้ เพื่ออาทิตย์หน้าถ้าเกิดเขาแตกยอดตรงนี้แข็งๆแล้วก็จะเอายอดตัวนี้ไปทาบ ต้นที่อยู่ในต้นกล้วย นะคะ เพื่อนๆ เนี่ยก็ใส่ปุ๋ยอีกสักนิดนึง เพื่อเร่งให้เขา ได้อันนั้นหน่อยไม่ใส่เยอะ ใส่เยอะก็ไม่ได้นี่ใส่นิดเดียวพอ นะคะคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆ FC ที่ติดตามรับชมขอบพระคุณและสวัสดีค่ะดีและก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้คุณแม่ลูกสี่ได้ทำคลิปต่อๆไปขอบพระคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วคลิปต่อๆไปนะจ้าโชคดีมีชัยเป็นของท่านจ้า